เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม Tomนิต พารวย แล้วเราก็มาเจอกันกับแนวทางรัฐบาลกันสักหน่อยครับ หลังจากที่เราไปขูดต้นกล้วยมาเราก็มีเลขมาให้ครับ นะบ่แมนด้วยครับผมนะ เกิดจากการคำนวณนะคำนวณล้วนๆไม่ได้ไปขูดจากต้นไม้ต้นกอไผ่กอหญ้าหรอกครับ เราก็มาลงให้เช่นเดิมกับแนวทางรัฐบาล รัฐบาลนี่ก็พอปันใดเฮาก็เบิ่งเป็นเพียงแนวทางครับผมนะ แนวทางก็คือแนวทางเนาะบ่มีไผหูเนาะว่าเลขมันจะออกอะไรคำว่าคำนี้แหละครับคำว่าแนวทางเนาะ มักกะจัดไปเลยครับมักตรงกับท่านผู้ชมบ่ ตรงกับเลขที่ท่านผู้ชมฝันบ่นึกถึงบ่เลขอาจารย์ดังบ่นะ รัฐบาลนี้เขาบอกเลยว่าเขาบอกเก่ง มันยากครับรัฐบาลมันยาก เราก็ต้องสู้ต่อไปนะ คนรวยก็ว่ามันจะ คนรวยเขาก็เล่นหุ้นนะครับ เมาอะไรตอนนี้ คือว่ามันเริ่มง่วงๆอะเนาะ มา ไปไปอยากว่าหลายยายหางเนาะ สำหรับรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดกรกฎาคมนะครับผม เราก็ให้ตัวเด่นครับตัวเด่น สองตัว ห้ากับหก ห้ากับหกครับตัวเด่น ตัวแดงครับตัวเน้น เน้นรัฐบาลก็จะมี ห้าสอง ห้าแปด ตัวเน้นครับห้าสองห้าแปด ห้าจับคู่ครับ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ทวนอีกหนึ่งครั้งครับ ห้าสองห้าแปด ห้าสามห้าสี่ ห้าเจ็ด ไปต่อครับผมนะตัวเด่นเรามีสองตัว ห้ากับหก หกจับคู่ครับ หกสอง หกห้า หกแปดครับ ทวนอีกครั้งหกสอง หกห้าหกแปดรัฐบาลมีแปดตัวเนาะจับไว้ จับคู่ไว้แปดตัวนะครับสำหรับรัฐบาลเนาะ ไปต่อกันเลยกับจับสามตัวครับ หกห้าสอง เจ็ดห้าสอง สามห้าแปด เจ็ดห้าแปด ทวนอีกครั้งหกห้าสอง เจ็ดห้าสอง สามห้าแปด แล้วก็เจ็ดห้าแปดโอเคครับสำหรับรัฐบาล ก็แนวทางล้วนๆนะไม่ได้ไปขูดต้นไม้จุดหยังหรอกครับผมนะ ถ้ารัฐบาลต้องแม่น้ำหนึ่งอะเนาะท่านเก่ง เราก็นับถืออาจารย์เก่งๆนะครับผม เราก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากความจริงใจอย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมรัฐบาลก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ มากก็จัดไปครับบ่มากก็เลื่อนผ่านบนบ่อยากเนาะครับผมนะ สำหรับมื้อนี้จากลากันไปก่อนครับก่อนที่มันง่วงนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเคียงปังๆครับ